สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และช่อง สิบสอง ราศี The Tarot of the Prince นะคะ ทยอยทำคลิป สิบสอง ราศีลงให้แล้วนะคะ ก็เข้าไปรับชมหรือว่ากดติดตามก็ขอขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ กลับมาแล้วกับพลังงานของทุกคนในวันนี้นะคะ พักผ่อนหย่อนใจหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ ทุกอย่างกำลังที่จะไปได้ดี แต่เรามาเช็คพลังงานของทุกคนวันนี้กันดีกว่านะคะ เมื่อวานไม่ได้มาเช็คนะคะ ไม่ได้มาลงคลิปแต่รีบกลับมาแล้วค่ะ เพราะว่าขาดไม่ได้เลยกับการที่จะสัมผัสไพ่อยู่กับไพ่มันเป็นความสุขจริงๆที่ได้มาเช็คพลังงานแล้วก็มา guideline ให้กับทุกคนในสิ่งดีๆในทุกๆวันนะคะ บอกเลยค่ะว่า Ace of Wands เกิดขึ้นสองครั้งนะคะ ก่อนหน้านี้จับขึ้นมาเป็น Ace of Wands เหมือนกัน แล้วตอนนี้ที่กรีดไพ่แล้วก็เปิดมาก็เป็น Ace of Wands เพราะฉะนั้นคุณกำลังเตรียมได้รับสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น จะมีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นกับคุณอย่างกระทันหัน อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณอย่างกระทันหัน อะไรบางอย่างกำลังที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น มันเป็นอะไรที่รวดเร็ว ไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อ การคิด การตัดสินใจ การวางแผน การขยับขยายเรื่องของการทำงานหรือว่าธุรกิจต่างๆในช่วงนี้ มันเป็นการจุด จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีนะคะ เวลาที่คุณวิ่งตามหาอะไรอยู่ หรือว่าคุณกำลังลุยกับอะไรอยู่กับตัวเองอะค่ะ ทั้งวิ่งตามหานะ ทั้งลุยกับมันนะ ลุยด้วยพลังใจ แล้วก็กำลังใจ แล้วก็กำลังกาย มันกำลังที่จะประสบความสำเร็จกับคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียว มันจะเป็นข่าวดีแน่นอน ข่าวดีที่สุดเลยที่ทุกคนจะได้รับ เพราะว่าเป็นข่าวดีที่ไม่น่า ไม่น่าเชื่อ เหลือเชื่อที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เวลาที่เราไม่ได้โฟกัสอะไร เวลาที่เรารู้สึกว่าเรา เราคิดมากนะ เราคิดมากนะ เราตั้งหน้าตั้งตารอนะ พลังแห่งไฟ แต่เรามีความรู้สึกว่าบางอย่างอ่ะ มันกำลังพุ่งเข้ามาหาเรา เรากำลังได้รับข่าวดี แต่ในวันนี้ตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ได้ก็ได้ หรือว่า เอ๊ะ มันจะเกิดขึ้นไหมนะ แต่เชื่อในสัญชาตญาณของทุกๆคนค่ะ เพราะว่าทุกคนมีความหวังในชีวิตที่จะเดินหน้าต่อไปในทุกๆวัน ความหวังในการที่ประสบความสำเร็จ ความหวังที่จะมีบ้าน ที่จะมีรถ ที่จะปลดหนี้ปลดสิน ที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกๆวัน เพราะชีวิตเราคือการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันนะคะ เรามาดูค่ะว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น กับทุกๆคนอีกนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Two of Wands เรื่องราวกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เป็นเรื่องราวของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะคะ หน้าที่การงานการเงินการเติบโตขอให้คุณเชื่อมั่นและตั้งมั่นไว้ อะไรบางอย่างกำลังจะทำให้คุณรู้สึกลังเล อะไรบางอย่างจะทำให้คุณรู้สึกปิดกั้น อะไรบางอย่างจะทำให้คุณรู้สึกเปลี่ยนแปลงตัวเอง หาสิ่งที่ ที่จะทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลง energy ของคุณในทุกๆมุมมองในทุกๆวันนะคะ มันจะเกิดเรื่องราวที่เครียด วิตกกังวล หรือว่าจะตัดสินใจยังไงดี จะไปยังไงดี อารมณ์ความรู้สึกของคุณนั้น กำลังบอกให้คุณได้รู้กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าแน่นอน ขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเราเอง แค่เราเชื่อมั่นเท่านั้น Two of Wands เชื่อมั่นที่คุณจะโยกย้ายไปในทางที่ดีกว่า เชื่อมั่นที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีกว่า เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ การครีเอทีฟของคุณ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ จะทำให้คุณได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ แต่บางทีบางครั้งตอนนี้ความรู้สึกของพลังงานบางอย่างมันก็รู้สึกว่า ค้างคา เมื่อไหร่จะเจอสักที ยังไม่มีโอกาสนั้นเข้ามาเลย ยังไม่มีที่จะได้รับสิ่งนั้นสักทีหนึ่ง เดี๋ยวจะได้รับค่ะ เมื่อตอนนี้คุณเชื่อว่าบางอย่างที่คุณรอคอยอย่างใจจดใจจ่อมันยังไม่เกิดขึ้น แต่ความรู้สึกสัญชาตญาณในตัวเองที่รู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นนะ และมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน Six of Cups ความอบอุ่นบางอย่างกำลังหวนกลับมาหาคุณ พลังงานของคุณกำลังได้พบเจอความสุข ที่คุณ ได้เคยได้สัมผัสอะค่ะ ความรู้สึกอบอุ่นคุ้นเคย อะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะกลับมา ใครบางคนจะได้ พบเจอกับใครบางคนที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น ใครบางคนที่จะได้รับการติดต่อได้รับการพูดคุยกับใครบางคนอย่างไม่น่าเชื่อที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรเก่าๆ จะทำให้คุณได้รับรู้ข่าวสาร ข่าวคราว การพบเจอ การได้ติดต่อ การได้เคลื่อนไหวกับอะไรพลังงานเก่าๆที่จะเกิดขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่าฝันหรือว่ารอคอยใครสักคนหนึ่ง หรือคุณอาจจะได้เดินทางไปถิ่นฐานเดิมนะคะ หรือว่ากำลังได้พบเจอสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยมานานแสนนาน เป็นความฝัน เป็นบ้านอันอบอุ่นของคุณนั่นเองค่ะ เป็นพลังงานของความรู้สึก เหมือนได้กลับบ้าน คุณมีโชคดีในเรื่องของการเดินทางมากๆเลยนะคะ การเดินทาง เดินทางไกล การเดินทางต่างประเทศ เหมือนกับว่าบางท่านในที่นี้ ถ้ายิ่งได้เดินต่าง เดินทางต่างประเทศอะค่ะ จะยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าปังมากๆ ได้มีโอกาสที่จะได้ งานชิ้นใหญ่ เงินก้อนใหญ่นะคะ ตอน อ่า ใน ในช่วงจังหวะที่เหมือนกับตอนเนี้ย คุณอาจจะต้องแพลนบางสิ่งบางอย่างที่จะออกเดินทาง แพลนบางอย่างที่จะออกเดินทางไกล หรือว่าเดินทางไปต่างประเทศ มันเหมือนกับเป็นเคล็ดบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่ หรือว่า ข่าวดี อะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องราวไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ กับ สิ่งที่คุณมุ่งหวังมากๆเลย เพราะฉะนั้น หนึ่งในท่านหลายๆท่านการได้เดินทางไกลการเปลี่ยนแปลง energy พลังงานของตัวคุณเองยิ่งทำให้คุณได้รับโชคดีและข่าวดีเงินเงินทองก้อนใหญ่นะคะงานชิ้นใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ยิ่งมีการเดินทางบ่อยๆในช่วงช่วงนี้ก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าเคลียร์ energy อะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆเพื่อที่จะมองเห็นมุมมองใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆผู้คนใหม่ๆพลังงานใหม่ๆพลังงานบวกใหม่ๆนะคะ และก็ บางท่านกำลังได้ตัดสินใจกับอะไรบางอย่างกับตัวเอง Three of Wands Three of Pentacles ค่ะ วางแผนให้ดีนะคะในช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนหรือว่าทำอะไรอารมณ์ความรู้สึกของคุณมีความ อ่อนไหวในบางอย่างนะคะ การวางแผนการเดินทางการเดินทางไกลการขัดแย้งอะไรบางอย่างกับตัวเองขัดแย้งกับตัวเองถกเถียงกับตัวเองเช่นกันนะคะ บางสิ่งก็ต้องใจเย็นๆเช่นกันในช่วงนี้ถ้าคุณจะทำอะไรเดินทางไปที่ไหนหรือว่าการปรึกษาหารือการพูดคุยอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ ถ้ารู้สึกว่าลังเลยังรู้สึกว่าคิดอะไรไม่ได้ คิดอะไรกับตัวเองไม่ได้ขอปรึกษาเพื่อนหรือว่าปรึกษา ครอบครัวหรือว่าลองคุยกับตัวเองก่อนก็ได้ค่ะว่าคุณจะทำยังไงมีการวางแผนวางแผนการวางแผนการเดินทางการเดินทางหนึ่ง สอง สาม สี่หรือว่าการที่จะตัดสินใจอะไรยังไงบางทีเราคิดกับตัวเองมากเกินไปเราขัดแย้งกับตัวเองมากเกินไปก็กลายเป็นว่าทำให้เราอาจจะเครียดนะคะเครียดโดยไม่รู้ตัวหรือว่าตัดสินใจอะไร ไม่ถูกนะคะไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะระวังความขัดแย้งความอีโก้แล้วก็เรื่องราวของอะไรบางอย่างที่เป็น toxic ประเด็นเกิดขึ้นค่ะก็ต้องควบคุมอารมณ์ความใจร้อนนะคะของตัวเองลงนะคะค่อยๆคุยค่อยๆใช้เหตุและผลในการคุยการเจรจาการพูดคุยนะคะในช่วงนี้ด้วยเช่นกันเพราะมันอาจจะเกิดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้เช่นกันนะคะ บางสิ่งกำลังขับเคลื่อนไปมันมีดีมันมีไม่ดีมันมีอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมแล้วก็ control ได้แต่สิ่งที่คุณกำลังมุ่งหวังจงใช้เหตุและผลของตัวเองให้มากที่สุดในช่วงนี้ตรรกะที่ออกมาสัญชาตญาณที่กำลังบอกคุณและสื่อให้กับคุณได้รู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรคุณจะเดินทางไปที่ไหนคุณจะตัดสินใจยังไงความอึดอัดไม่สบายใจหรือว่าอะไรที่ขุ่นเคืองบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวมันจะค่อยๆลดลงปัญหาประเด็น toxic อะไรเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายเป็นไปทางที่ดีนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณพลังงานของทุกๆคนนะคะ Nine of Pentacles ค่ะการเดินทางไปอย่างช้าๆแล้วก็ใจเย็นๆมันมีเรื่องบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันก็กลับมาสู่ มาสู่โหมดเดิมๆอีกแล้วโหมดที่เอ๊ะฉันจะทำยังไงต่อไปดีรู้สึกเงียบๆนิ่งๆกับตัวเองรู้สึกอิ่มตัวอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง passion นะคะ หา passion หากำลังใจให้กับตัวเราหาการกระตุ้นนะคะบางอย่างในตัวเราไม่ว่าจะเป็นกระตุ้นในเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพใส่ใจตัวเอง ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างช้าๆแต่บางอย่างมันก็ไปอย่างรวดเร็วเช่นวันเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเหลือเกินแต่บางอย่างที่เรามีบางสิ่งที่อยู่ในใจเราอยากที่จะแบบ หมดหนี้สักทีนะคะ หมดหนี้หมดสินสักที หรือว่ามีบ้านสักที อยากได้รถสักทีนึง แต่มัน มันอยากได้อะ มันคือความฝันของเราอะ แต่ว่ามัน มันจะค่อยๆไปในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นอดใจเข้มแข็งอดทนให้ได้กับสิ่งที่คุณจะรอ เพราะว่าคุณกำลังที่จะได้ success ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ต้องขยัน ต้องอดทน ต้องกระตือรือร้นหน่อยนะคะ ในช่วงนี้ ต้องมีทั้งไฟ มีทั้งพลังนะคะ มีทั้งการวางแผนที่ดีด้วยนะคะ จะทำอะไรคิดให้ดีนะคะ ในเรื่องของการเดินทาง เดินทางไกลนะคะ ลองทบทวนว่า เอ๊ะ หลงลืมสิ่งของอะไรหรือเปล่านะคะ มีใครเข้ามาคุยคุยเข้ามา อ่า ชักชวนอะไรบางสิ่งบางอย่างก็อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์นะคะ ข่าวดีข่าวด่วนที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ Four of Pentacles จงเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ อะไรที่มันฝืนตัวเรามากเกินไป มันก็เป็นสิ่งที่เรา มันคือการฝืนนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจในตัวเอง รู้สึกไม่พอใจบางสิ่งบางอย่าง รู้สึกล้มเหลวในในสิ่งสิ่งนั้นไปนะคะ คุณกำลังมีเกณฑ์มีโอกาสมากๆเลยที่จะได้ทำเงินทำงาน มีโอกาสที่จะได้รับโบนัสของขวัญ ได้รับการ offer ได้รับการ support ได้รับเงินมานะคะ คุณกำลังมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของตัวเองหน้าที่การงานการเงิน มีเกณฑ์ที่จะได้มีโอกาสงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่ต้องการ มีเกณฑ์ที่รับโชคลาภเรื่องของความเสี่ยงนะคะ บางท่านหนึ่งในนี้นะคะ มีความเสี่ยงเรื่องของโชคลาภ เพราะฉะนั้นเสี่ยงได้นะ แต่ก็อย่าเสี่ยงเยอะนะคะ ไม่แนะนำให้เสี่ยงเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าความเสี่ยงคือความเสี่ยง ซื้อถ้าถูกก็ถูกค่ะทุกคนนะคะ ถ้าไม่ถูกซื้อยังไงก็ไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็มีหนึ่งในท่านในนี้มีโอกาสได้รับโชคของการเสี่ยงนะคะ ได้รับของขวัญ offer bonus มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ค้าขายร่ำรวยนะคะ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ มีเงินเข้ามาในกระเป๋านั่นเองนะคะ อยู่ที่คุณว่าคุณจะทำ คุณจะสร้าง คุณจะลงมือไหม หรือว่าคุณกำลังมองหาอะไรเสริมๆ จ็อบเสริม งานเสริมอยู่หรือเปล่านะคะ จงสร้างโอกาสทำเงินทำงานให้กับคุณ เพราะคุณจะได้โอกาสทำเงินทำงาน แล้วก็มีเงินไหลนะคะ เข้ามาไม่ขาดสาย ไม่ขาดมือเลยทีเดียวนะคะ มีเงินใช้ตลอดชีวิตเลยทีเดียวสวยงามมากๆนะคะ The Emperor หรือว่าคุณกำลังได้รับโอกาสจากการ offer จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของงานตำแหน่งใหม่หน้าที่การงานใหม่ หรือว่าได้รับโบนัส หรือว่าได้สิ่งที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าเชื่อที่จะได้รับสิ่งสิ่งนั้น อาจจะเป็นของขวัญสิ่งพิเศษจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูในบางเรื่องบางงานนะคะ หรือว่าเรื่องการเงินก็ได้เช่นกันค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ The Emperor Six of Wands นะคะ คุณ คุณกำลังเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มากๆ บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับตำแหน่ง ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ หรือว่าการเติบโตของสายงานนะคะ คืออาจจะเป็นในช่วงปลายปีหรือว่าต้นปีที่คุณอาจจะได้รับข่าวสารบางอย่าง หรือว่าอยู่ๆก็ ถึงการที่สอบแข่งขัน พากเพียรเพียรพยายามมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับสิ่งนั้นในการโยกย้ายไปสู่อะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็น ตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นสูงขึ้นได้เงินมากขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นโยกย้ายอะไรใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานใหม่ ที่ทำงานใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ บางท่านก็อยู่ๆก็ร่ำรวย ร่ำรวยมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์นะคะ ยังไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นในช่วงนี้ คือคุณอาจจะกะเกณฑ์หรือว่าวางแผนอะไรไว้แล้วล่ะ ว่าคุณจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงเร็วๆนี้ หรือว่าในช่วง เอ่อ ในช่วงของการวางแผนอนาคตอันใกล้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ Nine of Wands นะคะ สู้ค่ะ ไม่สู้ก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่ success นะคะ ต้อง ต้องอดทน ต้องหนักแน่นหน่อยในช่วงนี้ ต้องมีไฟ มีพลังนะคะ เพื่อที่จะขับเคลื่อนต่อไป มันอาจจะหมดไฟ เบิร์นเอาท์ อะไรบางอย่างช่วงนี้ หรือว่าการคิดอะไรอยู่ที่เดิม ซ้ำๆเดิมๆอีกแล้ว หรือว่า เอาอีกแล้วหรอนะคะ เหตุการณ์บางอย่าง อารมณ์ความรู้สึกมันไปๆมาๆแบบนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะ แต่ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณกำลังผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ทีละเปราะนะคะ มันก็มีอะไรบางสิ่งที่จะทำให้เราต้องรับมือกับมันอย่างเสมอเลย เพราะฉะนั้นคุณได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะ เรื่องการเงินการงานแล้วก็โอกาสใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ได้ พบเจอคนแดนไกลทางไกลนะคะ ได้รับ ข่าวสารหรือว่าได้รับโอกาสในเรื่องของการทั้งออกเดทครั้งใหม่ด้วย หรือว่าขยับสถานะความสัมพันธ์ คือบางท่านคุยกันมาหรือว่าเจอกันมา ในช่วงของระยะเวลา หก ปีแล้วถึงเวลาที่จะได้สุกงอมในความรักความสัมพันธ์ ถึงเวลาที่จะได้มั่นหมายหรือว่าการ offer อะไรบางสิ่งบางอย่างจากคนรักคู่รักอะไรแบบนี้ได้ของขวัญ คืออาจจะไม่เคยคิดว่าเขาจะ ให้เราหรือว่า offer เราหรือว่า จะมาขอหรือว่ามั่นหมายอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่สุดท้ายแล้วเขากลับ รอจังหวะนี้มาเพื่อที่จะมา action อะไรกับคุณนะคะ และบางท่านเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่าง สอง ปีนะคะที่ผ่านมาคุณเหนื่อยหนักมากๆแล้วคุณกำลังเจอสิ่งที่กำลังทำให้คุณรู้สึกว่ามีเงินเข้ามาคล่องมากขึ้นนะคะ ในช่วง อาจจะไม่ ช่วงปลายๆปีนะคะ ในสิ่งที่คุณวางแผนไว้นั่นเองค่ะ หรือว่าในยิ่ง ยิ่งตอนนี้ยิ่งเริ่มวางแผนเริ่มลุยกับตัวเองนะคะ รับรองว่าคุณฟื้นฟูได้เร็วแน่นอนเลยนะคะ ดีไม่ดีคือ คือช่วงต้นปีเลยทีเดียวค่ะ ที่จะได้วางแผนหรือว่าได้ ได้ฟื้นฟูกับเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็สิ่งใหม่ๆในชีวิตค่ะ โยกย้ายอาจจะเป็นการโยกย้ายที่อยู่หรือว่าการเปลี่ยนแปลงในช่วงต้นปีหน้าก็ได้นะคะ ปลายปลายปีต้นปีค่ะ The Wheel of Fortune ออกมาเห็น สอง ครั้งนะคะ รู้สึก สอง ครั้งในตอนนี้ว่าคุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตา พลิกผันได้ตลอดเวลา คุณกำลังเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันในระหว่างทางเสมอ คุณกำลังได้พบเจออะไรบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยมานานแสนนานอย่างไม่น่าเชื่อ คุณเตรียมรับสิ่งที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันได้เลย คุณกำลังได้รับคำตอบ ได้รับการติดต่อจากใครบางคน ได้รับโอกาส offer จากงานสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นขอให้เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณค่ะ เพราะว่า คุณกำลังเริ่ม Queen of Cups เริ่มที่จะเดินในทิศทางในความรู้สึกของคุณในสัญชาตญาณของคุณ สัญชาตญาณของคุณบ่งบอกถึงความรู้สึกของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้เติบโตในเรื่องของการงาน Success ประสบความสำเร็จมากๆเลย คุณกำลังได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณรอคอย คำตอบที่คุณถามไว้ในใจ สิ่งบางเรื่องที่คุณรู้สึกค้าง ค้างคาในใจ คุณจะได้มองเห็นได้รับคำตอบในสิ่งสิ่งนั้น คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องราวของความรักอย่างไม่น่าเชื่อที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณมีโอกาสที่ได้หน้าที่การงานใหม่ แล้วก็ได้ด้านการเงินใหม่มากๆ Queen of Cups Feminine นะคะ Divine Feminine บางอย่างที่กำลังให้สื่อ สื่อให้คุณได้รู้ว่าคุณรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่กำลัง success ประสบความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะมีความรู้สึกบางอย่างที่ฝันแล้วก็รอคอยใครสักคนหนึ่ง แต่ขอให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่คุณกำลังเดินต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเป็นการงานความสำเร็จในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น และไม่ว่าจะเป็นความรักคู่รักคนรักในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะทุกๆอย่างกำลังเดินก้าวเดินไปอย่างสวยงามในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น และเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆ เพราะว่าคุณเชื่อในสิ่งสิ่งนั้น คุณเชื่อว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆเรื่องของการงาน การเงิน และก็ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะสวยงามมากๆเลย และจงเชื่อใน Divine Timing เมื่อสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นกับคุณ มันจะเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ เพราะ The Sun ยืนยันอีกครั้งว่า ความสุขในชีวิตของคุณเกิดขึ้นแล้ว ในวัน ในวันนี้ โมเมนต์นี้ เวลานี้ ไม่มีอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้รับสิ่งนั้น คุณ คุณต้องรู้สึกว่าคุณได้รับสิ่งนั้น และคุณจะได้รับสิ่งนั้นแบบจาก จากภายในของคุณจริงๆ เพราะว่า Divine Feminine สื่อในเรื่องของความสุขความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของคุณนั้นเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะ Marriage ค่ะ คุณกำลังที่จะได้รับสัญญาณคำตอบบางอย่างจากจิตวิญญาณของคุณ ไกด์ไลน์จาก Angel แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวตนของคุณ สื่อเรื่องของพลังงานในตัวตนของคุณที่กำลังถูกขับเคลื่อนไปอย่างโชคชะตาโดยไม่หวนกลับมาที่เดิม คุณจะถูกเปลี่ยนบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นทุกข์หรือว่าเสียใจอีกแล้ว คุณจะมีความสุข happiness คุณจะมีแต่ความสุข ความอุดมสมบูรณ์เท่านั้น เพราะว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าความรักของตัวคุณเองมีคุณค่ามากๆ และคุณกำลังที่จะได้รับความสุขของชีวิตในการเริ่มต้นใหม่ อย่าง success ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน เพราะว่าคุณเป็นคนที่อิ่มเต็มในชีวิตของตัวคุณเองในทุกๆอิริยาบถ คุณมีความสามารถทุกอย่างที่คุณกำลังได้กอบโกย คุณกำลังกอบโกยในทุกๆวินาที คุณกำลังที่จะได้ success ดื่มด่ำ ความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านกับความรักความโรแมนติกจากเงินทองที่กำลังไหลเข้ามาในกระเป๋าคุณจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในทุกๆวันแล้วก็ตลอดเวลาและเป็นพลังงานที่ perfect มากๆสำหรับทุกๆคนสวยงามมากๆในวันนี้นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนขอให้อดทนตั้งมั่นแล้วก็เดินหน้าต่อไปไม่มีอะไรที่คุณฝ่าฟันไปไม่ได้ ทุกอย่างมันต้องไปได้ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณแล้วมันจะเกิดตลอดไปไม่มีทางมันมีโอกาสใหม่ๆมันมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสมอขอให้คุณอดทน คิดแต่สิ่งดีๆอยู่แต่พลังงานบวกๆดีๆในทุกวัน แล้วคุณจะ success จากตัวคุณเองก่อนอันดับแรกเลยแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นเข้ามามันสวยงามมากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ